สวัสดีค่ะน้องพริม
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องพริมนะคะ น้องเมมณีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เราเจอกันตั้งแต่น้องพริมอายุเจ็ดขวบเลย
ใช่ค่ะแล้ววันตอนนี้ก็อายุสิบเก้า
ตอนนี้ อายุสิบเก้าเหรอคะพี่
ใช่ค่ะ
ตกใจมากๆเลยนะ <laughs> นี่น้องพริม กลับมาช่วง เบรกเนาะ
ช่วง winter break ค่ะใช่แล้วค่ะ
Winter Break จากอเมริกานะคะ จากนิวยอร์ก ตอนนี้เรียนอยู่
เรียนอยู่ที่ เอ็น วายยูค่ะ
เอ็นวายยู เลย
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเราเจอกันตอนเด็กๆก็มีสายตาสั้นนะคะ คุณแม่เนี่ยชอบ ให้ exercise ไม่ว่าจะเป็นร่างกายโยคะ หนูก็เคยเรียนเนาะจำได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูแลบริหารตาด้วย คือจริงๆตอนนี้น้องสายตาสั้นเยอะนะ ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณนี้เออประมาณเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยอะค่ะ
ค่ะ
ตาเหมือนตาด้านซ้ายจะสั้นมากกว่าด้านขวาค่ะ
ใช่ ก็เจ็ดร้อยกับอีกข้างประมาณแปดร้อยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แว่นที่ใส่คือดีมากๆ คือน้องพรีมใส่อยู่ที่หกร้อยนะคะ เมื่อกี้บริหารตาไปแล้วก็อ่าน Snellen Chart ได้รองบรรทัดสุดท้ายเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลบหกเนี่ย หนูอ่านได้รองบรรทัดสุดท้าย แล้วก็ทีละตาเนี่ย ขวาได้ที่ ตาขวาได้ที่ห้าบรรทัดนะ ตาซ้ายอยู่ที่สี่บรรทัด อ่า น้องพริม แว่นอันนี้ใส่มานานยังคะ หกร้อย
แว่นนี้น่าจะใส่มาประมาณสองปีกว่าๆแล้วค่ะใช่ค่ะ
สองปี แล้วตอนนี้อาจจะเรียนหนักแล้วก็อาจจะรู้สึกว่ามันเบลอขึ้นอย่างที่บอกว่ามันไปเบลอตอนไหนนะที่ออกมาข้างนอกแล้วเห็น
ก็ จะมาเบลอตอนช่วงที่หนูต้องใช้ตามากขึ้นก็คือเหมือนตอนช่วงกำลังจะเตรียมสอบหรือว่าช่วงที่หนูเล่นเกมเยอะๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเล่นแล้วค่ะแต่ว่าตอนไหนที่แบบใช้คอมพิวเตอร์ใช้อะไรที่แบบต้องการที่หนูจะต้องจ้องตาใกล้ๆหนูก็จะแบบรู้สึกว่าตาหนูมันจะสายตามันจะแย่ลงหน่อยค่ะ
ค่ะ แล้วน้องพริม กลับมาเมืองไทยก็มีมาบริหารบ้างนะ คุณแม่พามา อยู่เรื่อยๆแหละ เราเจอกันนี่เป็นเหมือนกับปีใหม่พอดีเลย
ใช่ค่ะ
มาทำแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ทำรู้สึกแบบอันนี้ไม่ได้มาตั้งนานแต่ว่าหลังจากทำประมาณ session นี้หนึ่งวันหนึ่งชั่วโมงก็รู้สึกว่าตามันคลายขึ้นก่อนหน้านี้ตอนที่หนูกลับมาคือตาหนูมันรู้สึกแห้ง
อืม
แล้วขนาดว่าหนูยังนวดตัวเองอยู่ทุกวันมันก็มันก็มันก็ไม่ช่วยแต่ว่ามันก็ยังรู้สึกเมื่อยๆรู้สึกแบบเบลอๆอยู่บางทีอะค่ะต้องเพ่งตาเยอะๆหน่อยค่ะแต่หลังจากที่หนูมาทำวันนี้ก็รู้สึกเหมือนแบบมันโฟกัสมากขึ้นแล้วก็ ก็เหมือนแบบให้หนูมารื้อฟื้นต้องจำเอ็กซ์ไซส์บางอย่างเหมือนแบบหนูการวิธีการนวดตาหนูแบบลืมไปบางเทคนิคอย่างนั้นนะคะก็คือในอนาคตหนูก็ต้อง
อ่า
ก็ต้องเก็บไว้แล้วมาจำแล้วมาใช้อีกทีค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเราเรารู้จักกันตั้งแต่เด็กเนาะ
ค่ะ
ไปเมืองนอกหนูทำอะไรบ้างคะ ตอนอยู่ที่นู่นอ่ะ
พออยู่เมืองนอก
ดูแลดวงตายังไงบ้าง
ก็ส่วนมากก็คือไม่ได้หยิบ ตอนนั้นไม่ได้หยิบแก้วครับที่เอามาใส่ตาแต่ว่า
อืม
หนูก็จะหยอดแบบเอาหยอดตาบ้างไม่ก็เอาน้ำแข็งมาประคบเพื่อ reduce swelling อย่างนั้นนะคะแล้วพี่จอยก็เพิ่งมาแนะนำว่าหนูควรที่จะเอาอะไรอุ่นๆมาประคบเพื่อที่จะ
อืม
reduce swelling อีกวิธีหนึ่งเอ่มนอกจากนั้นหนูก็แบบมีนวดหัวนวดหลังหูตรงนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็มีนวดแถวเบ้าเบ้าตาตรงนี้ค่ะอืม
ค่ะ ดีมากเลย อย่างน้อยก็ได้ทำอะไรเนาะอย่างเช่นนวดเบ้าตาบ่อยๆ
ค่ะ
เพื่อให้มันคลายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันสำคัญมาก
เก่งมากนะใส่แว่นค่า under อยู่นะคะ ก็ยังไงอันนี้ถ้าปรับให้มันเยอะขึ้นนิดนึงก็คงเพิ่มไม่ถึงร้อยมั้งใช่ไหมอย่างที่บอกถึงแม้ค่ามันจะเยอะกว่านั้นไปถึงสองสามร้อยไดออปเตอร์แต่ว่าหนูหนูก็ยัง
อืมค่ะ
under อยู่ดีนะคะ
ค่ะ
ก็มันก็จะช่วยทำให้เราไม่ได้แบบว่ามันเป็นเต็มที่อ่ะ
ค่ะ
มันก็ยังมี room ในการที่จะพัฒนาหรือว่าเลนส์มันขยับได้บ้างนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอให้กลับไปเรียนอย่างสนุกสนานนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ดีใจที่ได้เจอนะคะดีใจมากๆเลย
ค่ะ
เป็นเด็กที่น่ารักมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ค่ะ